คนวันจันทร์นะคะ
แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากดูดวงฟรีกับอาจารย์นะครับ สามารถพิมพ์ชื่อเล่นพร้อมคำถามเข้ามาได้เลยแต่ว่านะครับกฎของการดูของเรา ใครที่ยังอยู่เราจะได้ดูนะครับเพราะว่าก่อนจะดูคำถามของท่านเราจะถามก่อนว่าทุกท่านอยู่ไหมถ้าใครไม่อยู่เนี่ยก็อาจจะขออนุญาตข้ามคิวไปดู
ขอเลื่อนขอเลื่อน
ให้สำหรับคนที่ยังอยู่ในไลฟ์สดกับเราเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็พี่ๆจะได้ไม่เบื่อกันด้วยนะครับ
แล้วอาจารย์ต้องเก็บแรงด้วย
ใช่ save แรง
นะต้อง save แรงเพราะว่าส่วนหนึ่งคือดูจากกรรมฐาน
ครับผม
นะคะอีกส่วนหนึ่งก็ดูจากไพ่ด้วยก็ไม่อยากจะใช้แรงเปลืองช่วงนี้แบบว่างานเยอะงานเยอะมาก
<chuckles> งานล้นเหลือนะครับอาจารย์
โอ้คนที่เกิดวันจันทร์อุ้ยดีใจจังเลย
ยังไงอาจารย์ดวงดีมากไหมยังไง
<chuckles> เงินมาแล้วพระแม่ลักษมีเทวีแห่งความร่ำรวยมาแล้วหลังจากที่รอคอยมานานนะคะอาจารย์ก็คือคนที่เกิดวันจันทร์กัน <chuckles> แอบดีใจ
ครับ ครับผม อ๋อโชคดีเหลือเกิน
แอบดีใจเห็นไหมแอบดีใจ
ครับผม
คนวันจันทร์กรี๊ดได้เลยนะคะนะพระแม่ลักษมีเทวีแห่งความร่ำรวยนะคะนะที่ได้มาจากการกวนเกษียรสมุทร
สมุดอา
ของดีที่โผล่มาจากทะเลนั่นเองนะคะก็คือพระแม่นะมาบทพร้อมดอกบัวนะคะ
ครับ อืม
กับสิ่งพิเศษอีกหลายๆอย่างเลย
ครับผม
ทีนี้คุณได้พระแม่ลักษมีเทวีแห่งความร่ำรวยนะคะแล้วใบที่สอง ปู่ชีวกโกมารภัจนะซึ่งเป็นหมอ เป็นแพทย์ประจำตัวของพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้านะครับ
ส่วนใบที่3ใบที่11นะคะได้เศียรปู่เพชรฉลูกันนะซึ่งจะเป็นยักษ์เห็นเขี้ยวไหมคะ เนี่ยอาจารย์ทำเศียรเนี้ยมีทั้งหมด9หน้านะเลือดออกประจำเลย
ครับ <chuckles>
เนี่ยเป็นยักษ์คือแปลกมากเลยเวลาทำเศียรที่แบบเป็นยักษ์นะจะต้องเสียเลือดเสียเนื้อ
จริงเหรออาจารย์มันเหตุเพราะอะไรอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะตั้งแต่เล็กจนโตก็เป็นอย่างเงี้ยไม่หายถ้าได้ปั้นก็ต้องเจ็บตัวต้องโดนมีดตามมีดบาดหรือมันก็ต้องไปเกี่ยวกับอะไรที่เป็นลวดเป็นอะไรในเศียรปู่เนี่ย
ครับ ครับ เหมือนอาจจะเป็นเพราะว่าท่านเป็นยักษ์ด้วยหรือเปล่าแล้วแบบกินเลือดกินเนื้ออารมณ์ประมาณนั้น
ก็ ต้องกินน่ะ ต้องกินเนื้อสดกินอะไรอย่างเงี้ยแต่เศียรปู่พิเภกไม่เป็นนะ
ครับผม อ๋อครับ
เศียรปู่พิเภกที่เป็นก็เรียกเป็นนักโหราศาสตร์เป็นโหราจารย์ที่เป็น พี่ลูกเป็นอยู่ฝั่งปู่ทศกัณฐ์อ่ะ
ครับผม
อันนั้นนะไม่เจ็บตัว
อืม
ไม่เจ็บตัวแต่เศียรอื่นโดนหมดเลย โดนเรียบยังไงก็แบบเจ็บตัวเลือดออกอะไรเงี้ยบางทีเลือดออกเปื้อนเศียรเลยนะ บางเศียรอ่ะ
อืม
โดนจากมือเนี่ยแหละเล็บฉีกมั่งอะไรมั่งวะ ขนาดถือศีลนะก็ยังโดนเพราะมันเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าปู่เป็นยักษ์อะแบบที่น้องแชมป์บอกอะ
ครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ครับอาจารย์
ใช่เนี่ยแหละก็ไม่เข้าใจครูบาอาจารย์เหมือนกันแต่มันเหมือนเป็น มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันแก้ไม่หายจริงๆตลอดเวลาที่ปั้นพวกเศียรยักษ์ก็จะเป็นปู่พิราบยังเป็นเลย
ครับ ครับ
ที
อ่ะทีนี้คำทำนายของคนเกิดวันจันทร์
นี้คำทำนายของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ
ครับ
คนวันจันทร์เรื่องเงินเงินทองทองมาแล้วนะคนวันจันทร์มีโอกาสนะที่จะได้เงินก้อนปลดหนี้ปลดสินนะคนวันจันทร์ในเดือนมกราคมนี้โชคดีมากโชคมาถึงคุณแล้วขยันขันแข็งเข้าไว้นะคะนะ เงินก้อนจะมาถึงคุณ ไม่ว่าคุณจะต้องการขายอะไรนะคะทำการค้าทำธุรกิจ ค้าขายไม่ว่าจะขายอะไรทุกอย่างเลยบนโลกใบนี้ที่คุณอยากขาย คุณจะขายได้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ได้เงินก้อน นะได้เงินก้อนมาปลดหนี้ปลดสินมาใช้หนี้หรือมาดูแลบุพการีในครอบครัว หรือมาเพื่อปลดล็อกอะไรบางอย่าง
ครับ
ที่จะต้องช่วยคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่นะคะก็จะทำได้แบบประสบความสำเร็จเลยนะคะอันนี้อาจารย์ตีความว่าเป็นเงินก้อนใหญ่มาก
อืมครับ
เป็นเงินก้อนใหญ่นะ เพราะว่าคุณก็ได้กับเศียรปู่เพชรฉลูกันอันนี้ด้วยนะคะวันนี้ดวงเริ่มเปิดแล้ว นะดวงเริ่มดีดวงเริ่มเปิดดวงเริ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์นะอย่าห้ามเหนื่อยคือพยายามสะกดจิตตัวเองไว้อย่าพูดคำว่าเหนื่อยออกมา
<chuckles>
เพราะว่าบางทีเราต้องใช้จิตวิทยานิดนึงนะเพราะถ้าเราพูดเหนื่อยปุ๊บ
ครับ
สมองหรือกลไกเราจะบันทึกพวกนี้เลยแล้วมันจะทำให้สมองเราล้าไปเลยล้าเสร็จเพลียมันเหมือนการสะกดจิตใช้พลังจิตเราจะต้องพูดว่าเราต้องแบบรวย
ครับ อ๋อ สะกดจิต ครับ รวย
เราต้องสู้เราต้องคิดบวกเขาถึงพูดไงต้องคิดบวกส่วนหนึ่งอ่ะมันก็เป็นการใช้พลังจิตหรือจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่จะต้องสะกดจิตตัวเอง
อา ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าสู้สู้แล้วสำเร็จแล้วก็รวย นะคะเนี่ยเพราะว่าเงินมาคุณต้องทำบุญเยอะๆนะคนเกิดวันจันทร์จะต้องแก้เคล็ดนะคะส่วนหนึ่งที่จะต้องแก้เคล็ดหมายถึงว่าคุณจะต้องสวดมนต์นั่งสมาธิ
ครับ
นะคะแล้วก็ปล่อยนกปล่อยปลาสวดมนต์ตามบทประจำวันเกิดแล้วให้ไปใส่บาตรส่งพระราหูซะ
ครับ
ใครก็ตามนะคะ ที่อยู่ในราศีอย่างสมมุติอยู่ในราศีเมษหรือในราศีอื่นที่ ดาวราหูยกออกไปแล้วอ่ะ
ครับ
คุณต้องทำบุญส่งท่านนะด้วยการใส่บาตร
ครับ
แล้วอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรกับให้ดาวพระราหูอีกส่วนหนึ่งถ้าคนวันจันทร์คนไหนราหูเข้า นะคะ หรือว่าอาจจะมีราหูค้นทรัพย์อยู่บ้างก็ให้ไปใส่บาตรรับท่านเหมือนกันนะคะใส่บาตรส่งกับใส่บาตรรับ
ครับ อืม
อันนี้ก็ต้องรู้ตัวเองก่อนว่าตัวเองอยู่ลัคนาราศีไหน
ครับ
ก็ไปจัดการซะนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะคะ ในเดือนมกราคมนี้คนที่เกิดวันจันทร์อาจจะมีความยุ่งเหยิงวุ่นวายกับธุรกิจกับหน้าที่การงานที่ทำมากเลยนะคะจะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะมาก คนพวกนี้มีทั้งหนึ่งหวังผลประโยชน์หวังชื่อเสียงจากคุณหวังเงินจากคุณนะคะ
ครับ
แล้วคนที่ดีก็มีนะคะเพราะคุณได้ปู่เพชรฉลูกันกัลยาณมิตรที่จะเข้ามาช่วยเหลือของคุณก็มีนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีคนดีเข้ามานะมีแต่คุณต้องเลือก
อืม
อย่าหลงแสงอย่าหลงคำเยินยออย่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ
ครับ
ให้ทำใจให้แบบว่าผ่องใสแล้วแบบว่า มองทุกอย่างให้มันแบบ ให้ตัวเองไม่มีอัตตา ทุกคนน่าจะเข้าใจคำนี้เนาะ
ครับ
แล้วน้องแชมป์เข้าใจใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราทิ้งอัตตาได้ปุ๊บ
อาทิตย์อืม
เราจะไม่ยินดียินร้ายกับอะไรเลย
ครับ
เราก็จะวางเฉยกับทุกๆอย่างแล้วเราจะไม่หลงไปกับชื่อเสียงอะไรแสงสีเสียงอะไรประมาณนี้
แสงสีเสียงคือสิ่งที่เข้ามายั่วยุ
ใช่
หลุด
ใช่เราจะวางได้เพราะว่าคุณได้เศียรปู่เพชรฉลูกันเพราะฉะนั้นดูเศียรนะดูในตาปู่นะให้เฝ้ามองอย่างระมัดระวังเห็นไหมเศียรเนี่ยอาจารย์ว่ามาอาจจะมีแอบมีความกังวลนิดนึงเห็นไหม
ครับ
เนี่ยคิ้วขมวดนิดนึง
คิ้วขมวดอา
แต่ดูนะแต่ยังไม่ทำอะไรนะแต่มีความดุอยู่ในตัวไง
ครับ ครับ
มีความน่าเกรงขามมีความดุอยู่ในเศียรนี้แต่ก็เป็นใจดีแต่เราต้องเก็บความใจดีข้างใน
ครับ <chuckles>
เราอย่าบอกใครว่าเราใจดีเพราะว่าคนวันจันทร์เป็นคนใจดี
ครับ
เป็นคนใจดีเป็นคนดีเป็นคนคิดบวกเพราะฉะนั้นคนที่แบบอาจารย์พูดไปสักครู่เนี้ยเขาจะเอาข้อดีของเราตรงเนี้ย มาเป็นเป้ารู้เปล่าเพราะฉะนั้นนะเก็บความใจดีของคุณเอาไว้แล้วก็สกรีนคนเลยนะคะเพราะว่าเหมือนกับ คนวันจันทร์เนี่ยกำลังจะทำธุรกิจทำอะไรมันเริ่มฟูไงมันเริ่มได้มันเริ่มสำเร็จมันจะมีคนเข้ามาเยอะมากเลยนะเข้ามาเสนออันนู้นอันนี้ชวนไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคุณต้องระวังนะคะและอีกอย่างหนึ่งเงินก้อนเนี้ยจะต้องเก็บไว้ให้อยู่กับตัวเองนานที่สุดนะหรือไม่งั้นก็ได้มาเอาไปผัน ไปต่อเงินไปอะไรก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ทั้ง3ใบนี้อาจารย์ตีความหมายว่าดีหมดเลยนะคะแล้วคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยภายในบ้านของชาวของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะหายนะคะรวมทั้ง
อืม
คนวันจันทร์ที่เป็นโรคประจำตัวอยู่ด้วยหรือสมมติว่าคุณเป็นโรคกำเริบเงี้ยอย่างอาจารย์เนี่ยเป็น SLE เป็นโรคภูมิแพ้ที่รุนแรงมากนะคะอาจารย์เกิดวันจันทร์หยิบได้ไพ่เนี้ยอาจารย์รู้ว่าเดี๋ยวนะ ในช่วงจังหวะเนี้ยนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพฤศจิกาเนี่ยธันวาเนี่ยอาจารย์ก็
ครับ
เหมือนกับว่า
เรื่องสุขภาพนะ
เรื่องสุขภาพเราจะ ทรุดอะนึกออกไหมเราทำงานหนักนะเราก็
ครับ พอช่วงนี้ก็งานหนักจริงๆ
ใช่โรคนี้มันจะกำเริบเพราะอาจารย์เนี่ยมีดาวราหูทับดาวจันทร์ดาวอังคารเหมือนที่บอกในคลิปอ่ะ
ครับ
ฉะนั้นก็คือโรคเก่านะทุกคนจะกำเริบนะของคนวันจันทร์นะ ยาวไปถึงประมาณมกรา
อืม
ทีนี้พอมกราเสร็จปุ๊บ มันอาจจะทุเลาแต่มันอาจจะมีช่วงที่แบบว่าเพลียสุดสุดขั้วเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องดูแลเรื่องสุขภาพของคุณให้ดีนะคะเพราะว่างานมันจะหนักงานหนักเงินเยอะ
ครับ
นะสุขภาพเราอาจจะแบบอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะแต่เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วนะทุกคนต้องพยายามสะกดจิตตัวเอง ฉันไม่เหนื่อยฉันแฮปปี้กับสิ่งที่ฉันทำฉันต้องคิดบวกแล้วแบบจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวทุกคนจำไว้นะคะ
อ่า
แล้วมันจะผ่านพ้นในจุดที่แบบสุขภาพไม่ดีไปได้ให้นั่งสมาธินะแล้วก็เอาจิตนะคะไปจับ เอาสมาธิพอเรานั่งกรรมฐานถึงจุดเนี่ยเอาจิตไปจับในสิ่งที่เราเจ็บปวดในสิ่งที่เราไม่สบายในสิ่งที่เราเป็นโรคอย่างอาจารย์เนี่ยเป็นที่เม็ดเลือดขาวนะอาจารย์ก็แผ่เมตตาไป แล้วกำหนดจิตลงไปที่เม็ดเลือดขาวในเซลล์ในร่างกายของอาจารย์เพราะว่าผนังเซลล์มันจะแยกพอผนังเซลล์แยกปุ๊บมันจะมีตุ่ม มีน้ำมีอะไรขึ้นมาเพราะอาจารย์จะเป็นโรคคล้ายๆของ คุณวินัยไกรบุตร
ครับ
แต่เนี่ยเรารักษาตัวเราก็นั่งด้วยกรรมฐานแบบนี้แล้วเราก็แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรนะแล้วมันก็เลยเจ็บปวดน้อยลง
เจ็บอืม
แล้วก็กินยาหมอควบคู่ไปด้วยดูแลไปด้วยนะทุกวันนี้มันก็เลยดีขึ้นแต่ก็มีสุขภาพทรุดโทรมบ้างในช่วงจังหวะนี้เพราะว่าทำงานหนักมาก
ครับ
นะคะอันนี้ก็ฝากคนวันจันทร์ไว้ด้วย คุณโอเคมากๆเลยสุดยอดแล้วนะคะ